ครับ สวัสดีพี่น้องเข้าครัวอีกคือเก่าแต่มื้อนี้สิมีหยังครับ ไปดูแล้วครับแต่ ไม่พี่น้องเบิ่งหรอกครับ <laughs> ไปเบิ่งครับว่ามีหยังครับเด้อครับผมไปเลยครับครับ
นี่
อาหารพญซีมื้อนี้บ่มีเวลาเฮ็ดเด้อบ่ให้พี่น้องเบิ่งหรอกตอนทอดนะครับเด้อ สิเป็นเนี่ยสามชั้นอันหมูสามชั้นกระดูกอ่อนทอดครับนี่ครับโซนนี้นะครับเนาะอันนี้เป็นโซนไส้กรอกอีสานที่พญซีเฮ็ดไว้แล้วครับแช่แข็งไว้แล้วเราก็เอามาใส่ตู้เย็นไว้กันย้ำแล้วก็มาทอดกินนะครับเนาะนี่ก็บองปลาล่าพี่น้องเอ้ยปลาล่าอีกคือเก่าพญซีน่ะ <laughs> มาเด้อครับเด้อ อาหารมื้อนี้พญซีครับก็สิมีเท่านี้แหละครับเนาะนี่ข้าวเหนียวอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยสองกล่องครับแวะเข้ามากินน้ำกันเด้อครับเด้อ แซ่บๆน้ำกันอีกแล้วมื้อนี้เด้อครับมาเด้อครับปะ เข้ามากินน้ำกันเด้อครับเด้อแซ่บๆอีกแล้วครับผม นี่ครับจวดจาดอีกแล้วมื้อนี้นะครับเนาะไปครับไปกินน้ำกันครับผม นี่เห็นว่าพี่น้องมาเด้อครับเด้อมากินกับน้ำกันเด้อครับเด้อแซ่บๆอีกแล้วเอาทำนี่ก็พอแล้วพี่น้องทำแบบเนาะมื้อนี้เมนูทำนี่ก็พอแล้วครับ เพราะว่าพี่ยีซีกับบ่มีเวลาเฮ็ดมื้อนี้ครับแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดไว้กัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆมีคือเก่าจะเว้าแฮงเพิ่นจะได้ยิน <laughs> ครับ ลุยกันเลยพี่น้องเอ้ย ยืนกินได้ครัวเลยพี่น้องไว้พี่น้องเห็นแล้วครับ จำปลาร้าเบิ่งเลยพี่น้องเด้อ คุยปลาร้าครับคำนี้ ปลาร้า ยืนกินในครัวพี่น้องเอาแบบ สไตล์สไตล์ง่ายๆพี่น้อง ไม่ต้อง มีไปชี้ไม่ต้องมาเลยครับ สายลูกทุ่ง แก้วปลาร้าเลยบักเลนพี่น้องเอ้ย อยากน้ำบ่น้อพี่น้องเนาะมาแล้วครับเด้อ ขอเอาน้ำห้อน ใส่กรอกอีสานเว้ยปุ่นแล้วพี่น้องเลย จวดจ้าดป่ะนี่น้องเลย <laughs> แก้วบักเรียน คือเก่าพี่น้องคือเก่า อืมพี่น้องเลย มีคำบรรยายครับแซ่บ อืม นี่คือเราแก้วเล่นไหม ของร้อน เจ้าปลาร้า ทอดหมูกับทอดไส้กรอกอีสานพี่น้องเลย พี่น้องไกลพี่น้องไกลครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่แวะมากินน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บหลายครับ ทอดกระดูกหมูอ่อนพี่น้อง นี่จังนำมาแล้ว อืม เจ้าบ่องปลาร้าให้บักเล่นพี่น้องนะ โอ้ยเผ็ด ขอบความเนาะ มันละแซ่บไหมพริกขึ้นตาเลยเผ็ด ยืนกินแบบนี้ได้บรรยากาศพี่น้อง มันนั่งเหรอ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งสัก แซ่บกว่าพี่น้องเอ้ย โอ้เผ็ดไปพี่น้องเว้ยนั่นค่ะ มุกขนม ครับมึงรู้พี่น้องเว้ย เป็นตะกินบ่พี่น้องมาได้ครับเด้อ อืมแซ่บจวดจ้าดเผ็ดอิ่มไว้ก็อิ่มไว้คำอย่างนี้ตุ้ยตุ้ยครับ คิด กินไส้กรอก ทอดหมูสามชั้นกระดูกอ่อนนะครับแจ่วเลียนแจ่วปลาร้านะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆพีซีก็จะฝากไว้เท่านี้เด้อครับเด้อสามารถฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กด subscribe เจอกัน